สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่องของ MeMai นะครับผมวันนี้นะครับ MeMai นะครับจะมาบอกความลับของทูเลนนะครับ ซึ่งทูเลนเนี่ยเป็นตัวที่แบบมีความลับนิดนึงนะ ก็คือความลับของมันนะครับ ความลับของทูเลนนะครับก็คือถ้าเกิดว่า skill สองโดนครั้งที่สองมันจะเกิด slow ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือ slow ไม่เชื่อคุณลองดูนะ เดี๋ยวผมเอาเงินให้ bot ครับอันนี้ครั้งแรกนะปุ๊บ ปุ๊บเห็นนะมัน slow กว่าเดิมเห็นนะ ความเร็วมันหายเยอะเลยปึ๊บเห็นนะ เห็นนะดูดิ เห็นนะโคตร slow แล้วถ้าเกิดว่าดูดูเดี๋ยวอันนี้เริ่มใหม่ ครั้งแรกดูครั้งแรกนะครับ ปึ๊บเห็นไหม มันขึ้นว่า slow down แต่จริงๆมันไม่ slow นะครับมันต้องเป็นการเหยียบครั้งที่สองขึ้นไปนะอย่างเช่น ปึ๊บ เห็นนะ เหมือน stack มันจะอยู่ประมาณ ห้าประมาณสามสี่วิมั้งผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ คือมันเป็นความความลับของตัวมันนะที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่รู้ อย่างนะยังไม่ slow นะครั้งแรกครั้งที่สองเหยียบปุ๊บเดินไม่ขึ้น อันนี้คือความลับของทูเลนนะครับที่ยังไม่มีหลายๆคนรู้ แล้วก็ทูเลนเนี่ยเวลาฟาร์มนะครับสมมุติถ้าเราเอามาฟาร์มให้อัพ skill หนึ่งก่อนนะครับ skill หนึ่งคือ skill นี้นะที่ผมปาไปเนี่ย skill หนึ่งจะฟาร์มไวกว่าการอัพ skill สองฟาร์มนะครับซึ่งผมได้ทำการวิจัยมาแล้วเนาะ ก็ถือว่าผมจะไม่ลองทำให้ดูก็แล้วกันแต่ว่า skill หนึ่งมันฟาร์มไวกว่าจริงๆวิธีการฟาร์มก็คืออย่างนี้นะครับแล้วก็เดินมาแล้วก็รอ creep มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆ พอ skill หนึ่งมาเราก็ skill ไปอีกครับ แล้ว skill สองจะมามันจะ warp ได้พอดีแล้วเราจะ punish ได้พอดีแล้วตัวนี้ก็จะตาย มันจะฟาร์มไวกว่าการอัพ skill สองฟาร์มนะครับประมาณ สองถึงสาม วินี่แหละครับประมาณนั้นนะมันมันไม่เยอะหรอกแต่ว่า ถ้าคุณอยากเก่งคุณก็ต้องทำครับเพราะว่าแบบเล็กๆน้อยๆก็มีผลต่อเกมนะเผื่อแบบออกป่ามาเร็ว หนึ่งถึงสอง วิแล้วแบบได้บวกอะไรอย่างนี้เออแล้วก็ ulti ของทูเลนนะครับจะอ่าจะรี cooldown ulti เมื่อได้รับการได้ค่าเมื่อ ulti แล้วได้ค่านะครับ อย่างเช่นเวลาเรา ulti แล้วซูเปอร์แมนตายพอดี เดี๋ยวผมอันนี้ปั๊บอย่างเช่นอย่างนี้นะครับเรายิงไปปุ๊บ มันตายเอ้า <laughs> ผมไม่ได้ปิด cooldown แป๊บนึงโอ้โห มาครับผมมากันใหม่อีกทีนะถ้าเกิดว่าทูเลน ulti แล้วได้ค่า ulti ทูเลนก็จะ cooldown เหลือสี่วิทันทีนะครับเห็นนะแล้วเราก็จะ ulti ได้ต่อเนื่อง แล้วความลับของ ulti มันก็คือสมมุติถ้าเรา ulti ไปแล้วแล้วมันกดแข็ง แล้วเราไม่ได้ kill นะแต่ว่าอ่าเป็นเพื่อนเราช่วยช่วยเหลือหรือว่าแบบเพื่อนเราได้ kill แล้วอยู่ภายในระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วินี่แหละครับ มันจะทำให้ ulti เรา cooldown เหมือนเดิม ส่วน ถ้าเกิดว่า ulti แล้วมันไม่ตายมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะถ้าไม่ตาย มันก็จะ cooldown เต็มแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะคูเอาแล้วกูไม่เปิด cooldown โอ้ ไปไปไปตันไปเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ ก็จะ cooldown ยี่สิบกว่าวินะครับก็คือแบบเหมือนไม่ได้ไหลอ่ะเขาเรียกไม่ได้ไหลพูดง่ายๆ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เนี่ย skill สอง เพื่อ slow สองจังหวะเห็นนะนี่คือความลับของทูเลนนะครับผมไปเก็บไปชงไปใช้กันได้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเกมหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไงล่ะเนาะ มาครับเรามาในเกมละ รูนและพลังแฝงของทูเลนก็ประมาณนี้เลยนะครับหรือว่า ใครอยากจะแบบสลับเอาแข็งมาแทนไอ้นี่ก็ได้นะแทนไอ้สีแดงอันที่สอง แต่ผมอยากเล่น damage แรงๆนะก็เลยไม่เอามา ทูเลนต้นเกม ตอนเล่นตรงกลางนะครับสามารถอัพได้ทั้งหนึ่งทั้งสองนะแต่ส่วนมากที่ผมเห็นเขาเล่นกันเขาจะอัพสองก่อนนะครับเพราะว่ามัน warp หนีได้นะ เมื่อกี้มันเห็น อยู่บนสามตัวนะครับ โอ้โหเพื่อนเราตายคู่ ตอนนี้คือเรา ทำได้แค่ช่วยป่าฟาร์มนะ อุ้ยขอโทษ ขอโทษเพื่อน ปล่อยให้ป่าฟาร์มเองแล้วมาตีเรา เกมนี้ผมจะไม่ออกตัดเลือดนะครับเพราะว่าออกมามันไม่คุ้มนะ ออกเป็น damage ล้วนๆไปเลยดีกว่าบูมสตงบูมสติ๊กเงี้ย เกือบตายแล้วเมื่อไหร่ไอ้ชาย ไวโอน่าจะเดินผ่านตรงนี้นะครับบนเราไม่ต้องไปนะมันไม่มีอะไรละ เห็นปะ อ่านลายเดินให้ออกครับแล้วเราจะเล่นง่าย มานาโหมดเพื่อน ไปเราคลิปกลาง เกือบโดน แล้วก็เวลาป่ามาแท็กนะครับเราก็ต้องรอป่าด้วยนะ ต้องให้ป่าได้คลิปเยอะๆ เอ้า sorry ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับถือว่าไม่เสียหายหนักมากเพราะว่า บัตเราไม่ได้ใช้บูนะใช้แค่ลด cooldown แต่มันก็ ไม่ดีอยู่ดีแหละจริงๆต้องให้บัต แต่ ก็มันเป็นอย่างเงี้ยให้ผมทำไง สวย อย่างน้อยเราก็ทำประโยชน์อยู่ เมดมันน่าจะเดินขึ้นมาเนี่ย ตามที่คิดเลย
An enemy has been defeated.
แทงไว้ก่อนเพื่อน สวย เราจะไปเข้ากลางต่อนะ ตรงนี้ต้องระวังเป็นนาคอสนะครับ มันน่าจะอยู่โซนเนี้ย เห็นปะ โดนดักละ ไวโอเลต เขาจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือไม่ ประวัติศาสตร์ซ้ำ ไม่ซ้ำละ ฝันดีครับน้อง จริงๆไม่ต้องถึงมือผมก็ได้นะ ถ้าหมีเขาไม่พลาด ถ้าแพนด้าเขาไม่พลาด อย่างนี้คือบูนาคอสจะเกิดนะครับ เมื่อกี้นาคอสไม่มีบูอยู่ใต้เท้า เราก็มาเข้าโซนรอ มาละ ฝันดีครับนาคอส ถ้าเราได้บูจะเป็นอะไรที่แหลมเป็ดมาก
An enemy has been defeated. Double kill.
ข้างบนข้างล่าง โอเค นาคอสต้องมาเอาเลสต่อนะครับ เพราะว่าผมเอาบูไปเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเอานี่เสร็จเดี๋ยวไปดักเลส ตายปะวะ ตายอยู่ เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นเจาะเวทเลยนะครับ เพราะว่าที่ขึ้นเป็นเจาะเวท เพราะว่ามันไม่มีใครออกไอ้กันเวทเลยนะ ไม่มีใครรีบออกกันเวทอะ แล้วเงินเรานำนำไวอะเกมเนี้ย มันก็เลยแบบเล่นสายแรงไปได้เลย ถ้ามันยังไม่ออกอีกก็คือครึ่งหลอดโดนทันเดอร์เบิร์ดตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ข้างบน ข้างบนเสีย แต่ว่าเราแค่รอเคลียร์กลางก็พอ รอดึงคน ตาย กลางเราไม่ต้องตีก็ได้นะ ให้เพื่อนตี เราแค่คุม เฮ้ย ถ้าเพื่อนมาตีกลางคือได้ป้อมกลางอะ แต่เพื่อนเราไม่เห็น ซึ่งถามว่าตีได้ไหมก็ตีได้นะครับ แต่ว่ามันเสียเวลา มากๆ โดนกูอย่างเงี้ย อย่างนี้คือได้บนนะครับ เราก็แค่เดินไปกัก ไปกักอะไรอ่ะ ไปกัก
Dominating. Your team has destroyed a tower.
ถ้า skill หนึ่งผมมามันน่าจะตายนะ ถ้ามันโผล่ ฝันดีครับ
Legendary.
เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะงอกดแข็งผมก็ว่า
Team has destroyed
เวลเลต ผมต้องเข้ากลาง จริงๆตรงนี้หมีหมีเราต้องเข้ากลางนะครับ เมื่อกี้เขายืนทำอะไรอยู่ไม่รู้ ถ้าแตกก็ไม่ใช่ความผิดเรานะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส เดี๋ยวขึ้นเป็นมงกุฎเลย เฮ้ย โอ้ โอ้ยมันไม่ตายทุกคนดูดิ โอ้โห คือเมื่อกี้เห็นปะ จะตายหมดทุกตัวเลยนะ โดนผมไปอะ โอ้โห ลิกเตอร์ ไอ้นาคอสสงสัยมันแค้นผมจริงอะ มันเลยเข้าสุด ตรงนั้นสองตัวข้างบนหนึ่งตัวสามโอ้ย แพนด้ากู อยากมีเพื่อนสตันให้วะมีใครสตันไหม เออสตันละแต่ว่าผมไม่อยู่ ตายเนี่ย โอ้โหไม่ตายค่ะ damage นิดเดียวลูกนี้น่า warp ใส่เลย ผมไปฟาร์มก่อนนะไม่มีเลือด เกมนี้เราจะออกดูดเลือดก็ได้นะครับเพราะว่าทูเลนไม่มี sustain ในตัวนะ เอาดูดเลือดก็ได้เพราะว่าแบบเกมเราค่อนข้างนำแล้วแล้วเราจะได้ snowball หามงกุฎก่อนอันดับแรกจะได้แรงๆ ได้แล้วเดียเดม วิ่งกลับตาย ตรงนี้สี่ตัวเลยวะ ไวโอเลตกำลังเดินขึ้นมา <laughs> ไอ้เหี้ยดูแต่ไวโอไม่ดูโทน จะยิงเราตายอยู่ละ มันน่าจะเดินกลับไปแล้วนะครับ เราไม่ต้องกลัวละ อ่านไลน์เอา
Your team has destroyed a tower.
มายืนห่างๆ รอ Thunderbird พอ แค่นั้นแหละ ฝันดีครับน้อง
You have defeated an enemy.
อ้าวหมดตี้แล้วนี่ว่า โอ้ชิลจัดเลยทุกคน มีลิกเตอร์เกิด
Your team has destroyed
เดี๋ยวมันก็โดดมา มัน skill สอง สวย นี่นะครับ ก็แบบเป็นวิธีเล่นทูเลนเบื้องต้นนะไอ้เชี่ยกูไม่ได้โชว์แบบ skill สองสองครั้งเลยนี่หว่า ไม่มีโอกาสนั้นเลย Thunderbird อย่างเดียว นี่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยดูดิ โคตรเท่ โคตรเท่ เรามาดูนะว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่เกมนี้ แปดหนึ่งสาม damage สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะ อันนี้คือเซตสำหรับที่แบบเวลาเกิดว่าแบบมันเป็นตัวบางแล้วก็เกมเราไหลต้นเกมควรจะออกเซตนี้นะครับ เพราะว่ามันจะแรงมากๆ แล้วก็เหมือนว่าทำให้เกม snowball ได้ อาจจะมีแบบต่อชิ้นต่อไปเป็นดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาไว้เลยว่าอยากให้ผมทำอะไรเป็นเล่นเป็นตัวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้เลย วันนี้ก็สวัสดีครับ